Vlog หนึ่งวันกับ ANO โอเคหลังจากที่ตื่นประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เนกก็จะแปรงฟันล้างหน้าทาครีม แต่งหน้าตามที่เห็นและตอนนี้ขอตัวไป อาบน้ำก่อนนะคะ ANO alert อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทีนี้มาดูการทาครีมค่ะเนก็มีการทาครีมที่แปลกประหลาดเหมือนกันคือสิ่งที่เนทำก็คือ แล้วเนก็ชอบครีมหอมๆไม่รู้ว่าใครทำเหมือนกันไหมนะแล้วเนก็ต้องใส่ครีมกันแดดแต่ถ้าใส่ครีมกันแดดโคนๆเลยอ่ะไม่ได้เนผสมทุกอย่างสามรวมกันอย่างนี้แล้วก็แปะแปะแปะ ทำไมเนถึงต้องแต่งหน้าก่อนอาบน้ำนะคะเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเวลามันแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วพออาบน้ำเสร็จอะหน้ามันเป๊ะแล้วใช่ปะเราก็จะรู้ว่าเราอยากใส่อะไรอะโอเคไปเลือกเสื้อผ้ากันค่ะ โอเควันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบเสื้อ oversize แบบนี้กับกางเกงที่มันแบบนุ่มๆลื่นๆนิ่มๆนะคะส่วนใครที่เห็นนะคะว่านี้มีเสื้อผ้าแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะเป็นมัดย้อมเชื่อหรือไม่ว่านดเขามัดย้อมเองนะคะนดเนี่ยทำแบรนด์ Monster Skin เขาก็จะมีเสื้อผ้าแปลกๆอะไรเงี้ยที่เหมือนดีไซน์มาเพื่อฉันโดยเฉพาะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอันนี้ก็นดก็ทำเองนะคะเขาก็ดีไซน์เอาผ้าของอีกตัวมาใส่อีกตัวอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่อะเสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยจะชอบใส่ครั้งสองครั้งแล้วก็เหมือนส่งต่อมันเหมือนเป็น feel เสื้อผ้ามือสองใส่ด้วยกันเนาะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเริ่มแรกเลยเริ่มวันเนจะต้องเดินลงมา Good morning แม่ออนสุดที่รักทุกครั้งค่ะส่วน activity ของแม่ออนนะคะคือตื่นมาแล้วก็
มาดูเรื่องราวของพระพุทธเจ้าค่ะ
เรื่องพระพุทธเจ้าที่เป็นพระพุทธเจ้าแบบนักแสดงที่หล่อๆคือเนงงมากคือแม่ออนกลับมาจากอินเดียนะคะแล้วก็บอกเนว่าแม่เจอพระพุทธเจ้าโอ้โหแม่ไปถึงตรัสรู้ถึงพระพุทธเจ้าเลยเหรอเขาบอกเปล่าพระพุทธเจ้านักแสดง
ค่ะด้วยเลย
หน้าที่แรกของเนนะคะก็คือทำอาหารให้นกค่ะ จีจ้าจ๋า อาหารมาแล้วค่ะอู้ดีใจไหมคะเก่ง แต่เนก็จะเป็นคนแบบไม่กล้าจับจีจ้านะคะแต่มีแค่เนเนี่ยแหละที่เอามือเข้าไปได้พอให้อาหารนกเสร็จนะคะส่วนใหญ่อะค่ะเนจะเริ่มต้นวันนะคะด้วย plant based protein นะคะกินมากแม่ลองชิมบ้าง
โนเลยจะอ้วก ขอขอเป็นปกติอย่างนี้ดีกว่านะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่อาหารต่อไปนะคะแม่ออนก็จะทำซุปเปล่าๆไว้ให้เนนะคะ นี่เป็นคนสวยจัง คนนี้เป็นช็อกโกแลตอะแล้วเขาบอกว่ามันมาจากแบบ pea soy pumpkin sunflower rice organic รู้สึกแบบรักโลกอะ หลังจากอันนี้ก็จะอิ่มไปแป๊บหนึ่งเราหิวอะแล้วก็กินซุป ซึ่งเผลอๆกว่าจะกินซุปอะก็จะเป็นเวลาประมาณแบบสามโมงแล้ว แต่วันนี้อาจจะมีการสลับนะคะ เพราะว่าแม่ออนไม่ได้เตรียมซุปไว้ให้ แต่ว่าเดี๋ยวเขากำลังจะทำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนจะกินซุปเป็นอาหารเย็น ส่วนตอนเช้าอะค่ะ เนก็จะมีแบบสปาเกตตี้ผัดกระเทียมพริกแห้งแล้ว กับผัดฉ่าเต้าหู้กับเห็ดออริจิ โอเค เดี๋ยวมากินผัดฉ่าฟองเต้าหู้กันค่ะ สำหรับงานของเนนะคะก็จะมีการแบบสเก็ตเนก็โชคดีที่ได้เออทำงานที่บ้านเนาะส่วนใหญ่ก็ไอเดียต่างๆเนี่ยเนก็จะหาไอเดียแล้วก็สเก็ตออกมาก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนสเก็ตมาก่อน แล้วก็เราก็จะมาลงใน iPad เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วาดเว็บที่เนหา inspiration เล่นๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น Pinterest เราก็จะดูสีเพื่อมาเป็นแบบแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยเห็นแล้วโอ้น่ารักจังชอบแล้วก็สามารถเซฟเข้าไปได้นะคะ หรือว่าบางทีถ้าเกิดเนคิดงานไม่ออกนะคะ เนก็จะชอบเดินออกมาเล่นๆ มาเล่นกับพวกสัตว์ แมวไปไหนหมดอะคะ
พ่อกินหมดแล้ว
ฮะ อ้า ฮัลโหลยูมาลี อ้าวอ้วนก็มาเหรอคะ สวัสดีค่ะ นี่ชื่อมะลินะคะ มะลิเป็นแมวที่บ้านพี่เนะค่ะดัมมี่แมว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  ดัมมี่ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะจีจ้าจ๋า อุ๊ย ได้กลิ่นอะไรหอมๆแม่ออนทำน้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ
ทำน้ำซุป
สำหรับเย็นนี้
สำหรับ
นี่คือซุปบริสุทธิ์ที่เนหมายถึง นี่นะคะ ไม่รู้ว่ากิน clean ไม่ clean แต่ยิปซี confirm แล้วว่าอาหารที่แม่ออนทำคืออาหาร clean นะคะ
นี่เวลาเก็บนะคะ วันรุ่งขึ้นถ้าเกิดจะทำน้ำซุปก็ง่ายๆ
โชคดีเหลือเกิน
ตั้งน้ำซุปใส่หม้อเล็กหรือใส่กระทะก็ได้นะคะ
แล้วก็เอาช้อน
พอน้ำเดือดใส่เกลือเข้าไปหน่อยในน้ำซุปแล้วเสร็จแล้วเดือดอีกทีก็จับใบนี้ใส่เป็นก้อนก้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาชิมได้เลย
อื ม หนูเป็นลูกที่โชคดีมากที่สุดเลยนะ
ออกไป ไป รำคาญ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องตั้งสติทำงานเลยแบบไม่มีอะไร distract เท่าไหร่เป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมง เวลาเนทำงานห้าม distract ขนาดไหนแม่
ไม่ให้พูด ไม่ให้เสียงดัง เดี๋ยวจะไล่ไปอยู่ในป่าแล้ว
เป็นคนติดกินกาแฟมากก็สั่งกาแฟสตาร์บัคมากินที่บ้าน กาแฟที่ชอบสั่งก็คือคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ แล้วก็ชอบบอกเขาว่าหวานน้อย แล้วพอหวานน้อยเสร็จแล้วก็จะพยายามเลียคาราเมลให้ได้มากที่สุด เออเพราะว่าอร่อยเหลือเกิน เนมีหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือวุ้นเส้น วุ้นเส้นนะคะ เป็นหมาที่รู้เรื่องมากๆ สามารถบอกว่าให้เข้าครัวก็คือเข้าครัว เดี๋ยวทำให้ดูนะ วุ้นเส้นมานี่เร็ว วุ้นเส้นไปเลยเข้าครัว วุ้นเส้นมานี่เร็ว อ่ะไปเลยเข้าครัว
อย่าทรมานน้องลูกเอ้ย
ทอมมี่จากที่ทุกคนรู้นะคะเขาจะเป็น the king of the house อยู่แล้ว เป็นลูกรักของแม่ออน ทุกครั้งที่แม่ออนเรียกทอมมี่กินข้าว แม่ก็จะเรียกด้วยน้ำเสียงที่ว่า
ทอมกินข้าวลูก
แล้วเรียกลูกเนะอะ
กินข้าว
ถึงเวลาดินเนอร์แล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกินประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่ง
มา
พยายามไม่ให้เกินสองทุ่ม
ใส่เลยค่ะ
ก็เอาผักสลัดอันนี้ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆแบบนี้เลย แล้วเนี่ยก็จะใส่ประมาณสองกรัม ในความรู้สึกมันก็จะรู้สึกดีว่าเราได้กินสลัดแบบเยอะมาก เพราะว่าถ้าเรากินสดๆใช่ปะ มันก็จะคำใหญ่มากแล้วมันก็จะกลืนไม่ลง นี่ เห็นปะแล้วมันก็จะเหลือแค่แบบ
นิดเดียว
กระจุบรุบอะเย้ข้าวใหม่มามีผสมเองนะคะ
ใส่เกลือนะคะพริกไทยดำนม อย่างนี้ก็หรี่ไฟลงมากลางๆให้แม่เลย คือเสร็จแล้วค่ะ
เริ่ม นี่ชอบตักมาไว้ในจานลองลองดูนะ นี่เห็นไหมมีผักแทบจะครึ่งหนึ่งมีโปรตีน มีไข่อะค่ะ อย่างที่บอกนี่ก็พยายามเป็น plant-based ที่ยังเหลือกินไก่อยู่เนาะ <laughs> หลังจากกินเสร็จนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรอประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็จะเริ่มออกกำลังกายกันเลย โอเคค่ะ ถึง workout routine ส่วนใหญ่นะคะเนี่ยจะทำ ab สามท่า ท่าละ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตนะคะ สังเกตเนี่ยจะทำช้าๆนะคะ ให้มันโฟกัสให้ได้มากที่สุด ท่าที่สอง ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแบบ body weight เลยทำอย่างนี้ สามเซต ต่อไปหลังจากที่แอปเสร็จนะคะ เนก็จะวิ่ง เรียกว่าเดินดีกว่า เดินเร็ว สาม กิโลเมตร หรือจริงๆ ถ้าเกิดใครหาหนังที่สนุกสนุกดูอย่างเงี้ย ก็เดินไปเถอะ ส่วนใหญ่นะคะ เนก็จะ incline สาม หรือ สามจุดห้า ความเร็วนะคะ ไม่ต่ำกว่า หกจุดสี่ หรือบางทีเหนื่อยก็ปรับมาเป็น ห้าจุดห้า แล้วบางทีอะค่ะ ก็คือสลับกับ แปด นะคะ ก็จะทำอยู่อย่างนั้น สลับไปสลับมาได้นะ ANO alert!
นี่คือการเป่าที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดเป่าแบบอย่างนี้ ดูนะ ถ้าเป่าย้อนอะ สิ่งที่ได้คือมันพันเลย ถ้าเกิดการที่มันพันอย่างนี้นะ ทุกคนต้องใจเย็นๆ แล้วก็สางแบบนี้ ถ้ายิ่งคนผมสีสีสีเสียอย่างเนี้ยเนี่ย วันนี้เนี่ยก็มาร์กผมแล้วนะ มันก็จะมีความนิ่มระดับหนึ่ง แล้วก็ใส่เซรั่มและทรีทเมนต์ต่างๆ รอจนแห้ง เป่าร้อนกลางจนถึงเย็น และก็ใช้ Magic Comb จ้าดา คนที่ถามวันนี้ผมเสียไหม แล้วก็ดูแลยังไง เดี๋ยวไว้วันไหนค่อยมาทำคลิปให้ดูนะคะ เราใกล้จะมาถึงหมดหนึ่งวันกับอโนะแล้วนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจบคืนด้วยการมาร์กหน้าค่ะ ถ้ามาร์กหน้าที่เนะใช้นะ เออคิดว่าคนอื่นไม่น่าแพ้ ก็คืออันนี้ที่กล้าแนะนำเพราะว่ามันไม่มีน้ำหอมอะไรเลยนะคะ เป็นหน้าเด็กน้อย พอประมาณสามทุ่มนะคะ ก็จะมีหนุ่มแวะมาหา หลังจากที่เราแอบแอว่าเรากินคลีนกินผักเยอะๆ และตอนนี้ก็เลย crave แป้งที่เป็นขนมปังมากๆ ส่วนนทนะคะก็ต้องสั่งอาหารมากินคนเดียวแบบนี้ ไหนลองเดา routine ของเราในหนึ่งวันดิ
ตื่นขึ้นมาก็จะกด snooze อยู่ประมาณสิบครั้งก่อนที่จะลุกขึ้นมาจากเตียง ก็จะเล่นมือถืออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง ตอบลงตอบไลน์แต่ก็ทำงานแล้วนะทำงานแล้วคือตอบไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาเรื่อยๆแล้วก็โทรหาคุยนู่นคุยนี่แล้วค่อยลุกออกมาแต่เนี่ยยังไม่อาบน้ำเลยต้องแบบว่า
เทปนี้ไปอาบน้ำก่อนเราจะได้แต่งหน้า
อ๋อวันนี้ไปอาบน้ำก่อนเหรอ
แล้วเราอาบน้ำก่อนหรือแต่งหน้าก่อน
เนทไม่อาบน้ำก่อนเนทอาบน้ำหลังสุดเนทจะแต่งหน้าก่อนเป็นคนที่ประหลาดมาก คือแบบเหมือนแบบเหมือนทุกอย่างครบพร้อมเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าอ้าวยังไม่อาบน้ำหรอกเหรอก็ไม่เข้าใจว่าเขาล้างคอล้างหูหรือล้างอะไรยังไง
แล้วเราอาบน้ำนานแค่ไหน
โอ้เนทอาบน้ำเร็วมากเนทนี่เป็นคนที่อาบน้ำเร็วที่สุดแล้วอาบน้ำน่าจะประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนึกออกว่าเวลาเรากดดู Netflix ปุ๊บอะมันจะเริ่มแล้วก็มีพงมีเพลงมี intro อะไรเงี้ยถ้าเราช้าๆไม่รีบกดแปลว่าเนทจะอาบน้ำเสร็จพอดีแล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้ามาดูหนังพร้อมกันนะ
อ่าเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ ให้อาหารอะไรเป็นอย่างแรก
ให้อาหารนกให้อาหารนกให้อาหารสีกาใช่ใช่
เอ อใช่ อาหารที่เราชอบส่วนใหญ่เลยที่คลีนแล้วชอบกินอะไร
ก็อาหาร plant ช่วงนี้อาหาร plant-based ไง
เหมือนถ้าเธอไม่อยู่อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อาหารที่หมาไม่แดก
เฮ้ยเธอร้ายมากเลยอ่ะ
อาหารที่หมาไม่แดกจริงเนี่ยซื้อแบบพวกแบบไก่แบบแล้วเนี่ยก็เอาไปให้เอาให้หมาหน้าเซเว่นอะแล้วหมาก็ไม่แดกจริงๆอะเนี่ยชอบกินอาหารอะไรประมาณนั้นอะคือแบบซื้ออะซื้ออาหารไปให้หมา
เราชอบเรียกว่าอาหารของเนคืออาหารหมาไม่แดกนะคะเพราะว่าคือไม่ใช่หมาไม่แดกแบบนั้น
ยังไม่แดกจริงๆอะเออ
คือว่าโยนไปให้หมาแล้วหมาไม่แดกจริง
อืม literally หมาไม่แดกจริงๆวันนี้แล้วเธอก็จะทำงาน
ไม่แล้วเราชอบกินซุปอะไร
ซุปแม่อะไรก็ได้ที่เป็นซุปแม่ก็คือแม่ก็คือง่ายๆคือซุปที่แม่เขาต้มมาให้หมากินแล้วเธอก็จะเนยก็จะแย่งข้าวหมากิน
เราใส่อะไร Hopefully หนึ่งวันกับอโนะจะสนุกนะคะ
อยู่เป็นอาทิตย์ไปเลยอย่ามาอยู่แค่หนึ่งวันมันไม่เห็นตัวจริงหรอก <laughs> วันหนึ่งมันปลอม
เฮ้ยหมู โอเคขอไปกินแซนด์วิชหนึ่งอันนะ อโนะอร่อย